มาคุยกับอาจารย์กันต่อนะครับ เมื่อสักครู่ช่วงที่แล้วอาจารย์อธิบายในเรื่องของสามสอดคล้องสามสอดคล้องนี่มันเรียงมันเรียงกันตามแบบสามเหลี่ยมอันนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็ไล่แล้วว่าแต่ละทิศเนี่ยมันหมายถึง ไม่ใช่แต่ละทิศสิในหนึ่งทิศมันอาจจะมีราศีมีราศีอยู่
ในทิศหลัก
อ่าฮะ
ในทิศหลักจะมีเพียงหนึ่งหนึ่งราศีก็คือเหนือใต้ออกตก
อ่าฮะ
ในทิศเฉียงจะมีสองราศี ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามทิศที่หนึ่งกับทิศที่สามย่อย
อ๋อ อ๋อ คุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยแล้วจะเข้าใจนะฮะนี่คือนี่คือสามสอดคล้องทิศต่างๆที่มันมีราศีอยู่เราจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงฮะ
แรกสุดเลยเนี่ยนะครับต้อง ยึดในทางฮวงจุ้ยเป็นหลัก
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าเมื่อหนึ่งทิศ มีสามทิศย่อย
ฮะ
ในแปดทิศ โดยปกติแปดทิศทางที่ที่เป็นธรรมดาเหนือใต้ออกตกแล้วก็ทิศเฉียงทั้งสี่
อ่าฮะ ฮะ
มันก็จะมียี่สิบสี่ทิศย่อย
ถูกต้อง
ครับ
อืม
บ้านเนี่ยโดยปกติแล้วในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าจะต้องมีทิศหลังบ้าน ซึ่งทิศทิศหลังบ้านเนี่ยที่เป็นที่ตั้งของของบ้านเนี่ยจะเป็นตัวบอกถึง ตำแหน่ง ความเป็นมงคลหรือความเป็นอัปมงคลโดยพื้นฐาน
อือหือ
บ้านที่ตรงกับราศี จะเป็นบ้านที่มีความเป็นมงคลที่สุด
อืม อ๋อ